แล้วผ่อนคลายและจะหายหน้ามุ้ย
เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่าง
มโหสถมาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าค่ะ
อืมกำลังนึกถึงปุโรหิตอยู่พอดีใช่สิวันนี้ปุโรหิตรับปากข้า จะนำสนมเข้าเฝ้าแล้วยกให้ข้า
บึ้มไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกไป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 ไม่เอา
ไปนำตัวปุโรหิตเข้ามาด่วน
ได้พระเจ้าค่ะ เชิญปุโรหิตเข้าเฝ้า
มาแล้ว
หูตาข้างขวาไม่ดี
มันไปสวยกันตรงไหนเนี่ย
เอาไปฉายหน่อยได้ไหม
ได้เพคะอุ้ย
เดี๋ยวหาไม่ได้อีก ขอเดชะข้าพเจ้าปุโรหิตได้นำลูกสาว มาถวายตามคำสัญญาพระเจ้าค่ะ
ดีมากท่านปุโรหิต งั้นนำตัวลูกสาวของท่านเข้ามาเลย
หนู มาลูก
คิวมี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกไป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 ไม่เอา
นี่ใครใครจะเอาหรือไม่เอานี่แกพวกแกช่วยบอกด้วยว่าเออข้าไม่อยู่
เดี๋ยว แหมเดี๋ยวคิวมี
รู้ว่าคิ้วมีแต่ผมมึงก็ไม่มี
อะไรจ๊ะ
ถ้าเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่โต
อะไรจ๊ะ
รองเท้า
นี่เหรอ นางสนม
คิ้วมี
ขี้มี
คิ้วมีเหรอ
ออกไปเดี๋ยวโดนเจ็บ
คิ้วมีนี่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเพคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแหมอยากกินลูกชิ้นในห้าง ไปที่ไหนแล้ว
อะไรกันเนี่ยลุมอะไรกัน
ทำไม
พี่เด็ดพี่ไม่ได้นะ
ทำไมเหรอ
ไม่ได้เด็ดพี่
อะไร นางจันรับน้องสินางจันอ้าว
บอกว่าอย่านะอย่านะ
เดี๋ยวตบเลย
อยู่ในวังนี้สู้ไม่ได้นะตบใครก็ไม่ได้ มันจะได้มีทั้งหัว นี่เหรอเด็ดพี่ นี่นี่เหรอ
ท่านปุโรหิต
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันยังไงกันเนี่ย
คือผิดตัวพุทธเจ้าค่ะคืออีตัวนี้ไม่ใช่พะยะค่ะ
นึกแล้ว
หมดเลยไม่ช่วยเลย
ไม่เข้ามาเมืองนี้ใครจะสวยกว่าพวกฉันไม่ได้รู้เปล่า
ดี
มันโกหก
อบรมไว้อย่างดีเพราะว่ารู้ว่าจะมาเป็นสนมเพียงอ่ะ
ดีมากท่านปุโรหิต
ปิง มองส่งสายตามองหา
นี่หรือลูกสาวท่าน
ใช่แล้ว
ใช่แล้วยังอ่ะ
ที่ชื่อว่านพมาศ
นพมาศ
ปิงอีกแล้ว
ไปสิลูก
คะ
เรียบร้อยเนี่ยเป็นคนเกรงอกเกรงใจ
ตดทำไม
คนใช้คนใช้ที่บ้าน
เด็กนี่ ในวังของเรามืดไปหมดเลยไหมคะ
ท่านปุโรหิต ให้ลูกสาวท่านเข้ามาใกล้ๆข้าสิ
ไปสิลูก
เดี๋ยวเพคะ
มารยาทดีเหรอ
ไปลูก
ดูท่าทางติ๋มๆ
ให้ให้ลูกเข้าไปไหว้เหรอคะ
ไปสิลูก เร็ว
ค่ะ
เรียบร้อยพี่ค่ะ
ไม่เห็นหัวพ่อเลยเรียบร้อยได้ไง
สวย
สวยเฮ้ยที่จริงมึงไม่มีบทพูดเลย ไม่ได้เลย นั่งเฉยๆเดี๋ยวเขาจัดการกันเอง
เออ หม่อม หม่อมฉันชื่อนพมาศเพคะหม่อมฉันขอกราบแทบเท้าเพคะ หม่อมฉันขอกราบแทบเท้าเพคะ ขอขอกราบแทบแทบเท้า
เออซ่าจะมาเป็นสนมยังไม่รู้เลย
ใช่
ไหนหัวไหนเท้า
แหม
เอาไหว้ที่เท้าได้ไง
หัว เด็ดพี่หม่อมฉันเป็นพวกสนม เคยเสนอสนองแล้วเด็ดพี่ก็ไม่เคยสนับสนุนทำให้มันเกิดสนิมสนิทสนิท
เด็กก็โดนสนับหรอก เนี่ยแหละลูกสาวของท่าน
ใช่ไหมค่ะ
ชื่อนพมาศ
จมูกจิ้มลิ้มนะ
ออกไป
บึ้มไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกไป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 ไม่เอา
ช้าก่อน มึงอะสามคนอะออกไป
เดี๋ยวพี่ตัดใหม่สิเพคะ
ถูกต้องแล้ว
ว่า
ออกไป
โอเค
แล้ว ลูกสาว ลูกสาว
ถูกใจข้ามาก
โอ้
นพมาศ เข้ามาใกล้ๆข้าสิ
ไปสิลูก
เดี๋ยวพี่เพคะหม่อมฉันเอาหมา มันไม่ยอมทานข้าวเลยค่ะ
กูสาหามา อุตส่าหามา โดนแล้ว
เข้ามาใกล้ๆข้าสิ
สิลูก
แต่ลูกกลัวเพคะ
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก สิ โอ้โห คือมันเรียบร้อยไหมอะค่ะ
กุลสตรีของไทยจริงๆ ไม่ต้องอาย เงยหน้าสิ
เล่นแต่พระเอกพระเอก
อะไรพระองค์ ไม่นานกลิ่นตัวแรงเหรอพระองค์ เหมือนกับได้กลิ่นอะไรเหม็น
อาบน้ำมาเปล่าลูก
ๆกระโถนกระโถน ได้กลิ่นอะไรพระองค์บอกแล้วอย่าหาวอย่า อย่า
อะไรพระองค์โอ้โหเต็มเต็มเลย นึกว่าอะไรปากเองนี่เอง
เออ ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมก็ไม่อยู่ให้อายแล้วพะยะค่ะ เออ
จะให้ใครอายเรา
แอร์ก็ไม่ได้เปิด กลิ่นมันคงอับ
โอ้ยหมากูไปแล้ว
หม่อมหม่อมฉันไปก่อนนะพะยะค่ะ
ไปสิ
นี่น่ะเดินผ่าน
ไออ่อนนะเนี่ยอันอามไอ หาโอนอ้วกแอป เอาเข้าไปอ่านโอเอ้ย
การหายใจเหรอจ๊ะ
ไปแล้วพระองค์
นพมาศ ขึ้นมานั่งบนนี้สิ
เออ หม่อมฉันมีบังอาจเสมอเพคะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันอนุญาตแล้ว
ไอ้นั่นก็อยากให้ลูกมีผัว
กุลสตรีของไทยจริง
ๆคืออบรมไม่ดีนะพี่ค่ะ
ๆดีมาก ชมนางช่างสวย ขอคุยด้วยสักคน น้องช่างงามน่า รัก ที่ฉัน ถวายพระวงศ์
ลาลา
เหมือนไข่เยี่ยวม้าที่แกะเปลือกแล้วเลยนะเพคะ
อ่านี่ขอหาคุณพ่อมารับแล้วนะ โอ้ไม่ได้ ไม่น่าออกมาแล้ว
สวยน่ารัก เป็นไรอ่ะ เป็นไร เป็นอะไรอ่ะ
ตื่นเต้นไม่ไม่เคยต้องมือชาย
ไม่เคย
ไม่เคยต้องมือชายเลย
นอกจากมือตัวเอง มือตัวเองจับแขนตัวเองไง
ใช่คือ
ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินหรอก ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ นพมาศ คงจะเป็นบุพเพสันนิวาสให้เราสองคนได้มาเจอกัน ทำอย่างไรนะ เราสองคนจะอยู่กันเพียงสองต่อสองไม่มีใคร เจือปนอยู่ที่นี่เลย ทำยังไงดีนะ
นั่นน่ะสิพระองค์
เราอยากให้มีนพมาศกับข้าอยู่กันเพียงสองคน
ก็ดีเนาะ
จะทำยังไงดีนะ
เอ๊ะเอาไงดีเว้ย
เอางี้ดีกว่ามั้ง
เอาไง
มึงไปเออ
อ๋อ
นพมาศ
พระองค์ทำไมตาแดง กินเหล้ามาก หรือเปล่าไหมคะ
เปล่า
ไม่สนใจมันหรอก
อย่าไปมองให้มันเสื่อมลูกตาเรา
ใช่
เราก็ทำตาเสื่อมๆแล้วมองมัน ดูสิ
ว้ายตีนใคร
ดู ดูมันทำสิพี่จัน
เห็นมันข้ามหน้าข้ามตา แต่ถ้าเป็นญี่ปุ่น ว้าย
มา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 
โถไอทหารเหยื่อกล้วย
เข้ามาสิจ๊ะ
อืม
ตรงไหนอะแม่นาง
อ่าตกวางตรงนี้ก่อนนะจ๊ะอ่า
อุ้ยเด็กพี่จะกินต้นกล้วย
บึ้ม
ตัดมาทั้งต้น
ประสาทเลยยะประสาทเหรอจะมาต้มหยวกกล้วยให้เด็ดพี่เขากินน่ะ
ต้องใส่ลำหน่อยนะ
นี่ทหาร
พะยะค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะอาวางไว้ตรงนี้จ้ะแล้วเธอก็ออกไปกันได้แล้วจ้ะ
พะยะค่ะ
ต้นกล้วยกระโดดเข้าชัยนาทเลย
ประดิษฐ์อีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เข้าสิงเข้าสิงซะก็ขำแล้ว มึงอะไรชัยนาทอะไร
แล้วใครยุกูอ่ะ ของกูดีๆอยู่แล้ว
นี่สมน้ำหน้านี่ถ้าเป็นฉันฉันเข้าอ่างทองเลยนะเนี่ย
อุ้ยตาย ฉันเพิ่งอยุธยานี่เอง
<laughs> อย่าไปเข้านะอ่างทองขนาดชัยนาทยังกลิบเลย
มันทำล้มต่อหน้าดูดิพี่จันมันทำล้มต่อหน้าเรา
ช่างมันทีของมัน
ใช่
ที อู ที อิ
ฉันไม่ได้นำเหยวกกล้วยเนี่ยจะมาทำอาหารให้เสด็จพี่เสวย
ตาย พูดเหยือกกล้วยก็ผิดนะ
เออ
เขาเรียกอะไรยะ
เหยือก
เอ้ยเหยือกเหยือกก็ที่ใส่น้ำกินสิยะ
หยวก จ้า
เขาเรียกอะไรยะหลั่น
และนี่เขาเรียกอะไรพี่จัน
ทหารจ้าทหาร
มาเอาเหยือกกล้วยใส่น้ำกิน
มานี่ก่อนมามาหยิบกล้วยไปก่อนเร็ว
ทำไมหยวกไปไหนล่ะยะ ไม่กล้าพูดเหยือกกล้วยพูดกล้วยคำเดียว
ฉันจะบอกเธอทั้งสามคนให้นะ
เอาลำโพงมาสิจ๊ะ จะได้ได้ยิน
วันนี้พระจันทร์เต็มดวง
เสด็จพี่จะกินต้นกล้วย
ส่องสว่างนวลไปทั่วปฐพี
อืม
แล้วก็
อุ้ย
น้ำที่ริมแม่น้ำก็เต็มตลิ่งทั้งสองฝั่ง
ว้าว
ฉันจะนำกล้วยเนี่ยนะฉันจะนำใบตองมาทำกระทงเอ๊ะแต่ว่า ยังขาดดอกไม้
อืม
เออทหาร
ใช่ค่ะ
เราไปหาดอกไม้กันก่อนดีกว่าเนาะไปเร็วไป
ไปพะยะค่ะ
นี่แหละเข้าสิงเร็วเข้าสิง
เข้าอ่างทองก่อนสิ
นี่
ฮะ
แหมมันนึกแล้วว่ามันจะทำกระทงได้คนเดียวที่เด็ดพี่จะได้เออชอบอกชอบใจ
มันจะสวยเลยนักหนา
เราสามคนทำแล้วผ่อนคลายและจะหายเห หน้ามุ้ย เรื่องไทยจีนฝรั่งก็มีเตรียมมาอย่าง